สวัสดีครับ ดูดวงบอลตามราศีอาทิตย์จร วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ ข้อมูลบอลวันนี้ อาทิตย์จรทำมุม สี่ องศาราศีพิจิก แชมเปี้ยน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โลโคโมทีฟเจ้าบ้านพบบาเยิร์นมิวนิก ข้อมูลบอกว่าบาเยิร์นจะชนะ ชัคเตอร์โดเน็ก พบอินเตอร์มิลาน ข้อมูลบอกว่าอินเตอร์ทีมเยือนจะชนะ กัตบัต บุนเดสลีกาเยอรมันเจ้าบ้าน พบกับมาดริดลาลีกาสเปน กัตบัตจะเป็นฝ่ายชนะ มาดริดจะแพ้ มักเซลีกเอิงเจ้าบ้านพบแมนซิตี้ทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าแมนซิตี้จะแพ้ แชมเปี้ยนชิพ แบล็กเบิร์นโรเวอร์เจ้าบ้าน นอริชทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าแบล็กเบิร์น โรเวอร์จะชนะ นอริชซิตี้จะแพ้ ลีกวัน ชาตันเจ้าบ้านพบออกฟอร์ด ทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าชาตันจะแพ้ ออกฟอร์ดจะชนะ พีมัตเจ้าบ้านพบดอนคาสเตอร์ ข้อมูลบอกว่าดอนคาสเตอร์ทีมเยือนจะแพ้ ฟรีวูดเจ้าบ้าน เยือนชูเบอรี่ ข้อมูลบอกว่าฟรีวูดเจ้าบ้านจะชนะ ชูเบอรี่จะแพ้ บริสตอลซิตี้ เจ้าบ้าน เยือนฮัน ข้อมูลมีฝั่งเดียวบอกว่าฮันจะแพ้ชนะ ครูเจ้าบ้านพบลินคอล์น ข้อมูลบอกว่าลินคอล์นจะแพ้ ปีเตอร์เบอร์โลเจ้าบ้าน เยือนบูตัน ข้อมูลบอกว่าปีเตอร์เบอร์โลจะชนะ ปอร์ตสมัตเจ้าบ้าน พบนอร์ทแฮมป์ตันทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าปอร์ตสมัตจะชนะ ลีกทูหรือว่าลีกสอง คารายเจ้าบ้านพบมอร์แคม ข้อมูลบอกว่าคารายจะแพ้ ปอร์ตเวลเจ้าบ้านพบเชสเตอร์แฮม ข้อมูลบอกว่า ปอร์ตเวลจะชนะ สกันทอปเจ้าบ้านพบโอแฮม สกันทอป จะแพ้ ฮาโรเกตเจ้าบ้านพบสตีฟเน็ต ข้อมูลบอกว่าสตีฟเน็ตจะชนะ เนชั่นลีกหรือว่าลีกสาม เล็กแฮมเจ้าบ้านพบบาเน็ก ข้อมูลบอกว่าบาเน็กจะชนะ โบเรคแฮมเจ้าบ้านพบวอลกิง ข้อมูลบอกว่าโบเรคแฮมจะชนะ โดเวอร์เจ้าบ้านเยือนอิสไลท์ข้อมูลบอกว่าอิสไลท์จะชนะ ฮาลิแฟกเจ้าบ้านเยือนนอตเคาน์ตี้ ข้อมูลบอกฮาลิแฟกจะชนะนอตเคาน์ตี้จะแพ้ ข้อมูลมีสองฝั่ง ฮาริพูลเจ้าบ้านพบอันทิงแฮม ข้อมูลบอกว่าฮาริพูลเจ้าบ้าน จะชนะ ไมเดนเฮดน้องใหม่ พบดาเจนแฮม ข้อมูลบอกว่าไมเดนเฮดจะแพ้ สต็อกปอร์ต เจ้าบ้านพบโชลิฮัน ข้อมูลบอกว่าโชลิฮันจะชนะ เยโอวิลเจ้าบ้านพบซัตตัน ข้อมูลบอกซัตตัน ทีมเยือนจะชนะ โคปาอิตาลี กาลาลีกายาลีเจ้าบ้านพบเคโมเนเซ่ ทีมเยือน ข้อมูลมีสองฝั่งบอกกายาลีจะชนะ เคโมเนเซ่จะแพ้ บอลฮอลแลนด์ หนึ่ง ทเวนเต้เจ้าบ้านพบเดอะกราฟ ข้อมูลบอกว่าทีมบ้านเดอะทเวนเต้จะแพ้ ข้อมูลดูดวงบอลตามราศีที่จรวันนี้ก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ